สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ โคตรช็อกแฟนบอล เลสเตอร์ ซิตี้อาจปล่อยธนวัฒน์ร่วมทีมอังกฤษ เตรียมจับตาอนาคตของกองกลางทีมชาติไทยนะฮะน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรหายดีดีหลังจากสโมสรเลสเตอร์ ซิตี้เตรียมปรับขุมกำลังทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีครั้งใหญ่ด้วยการดันผู้เล่นจากชุด ยู สิบแปด ปีเข้าสู่ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีหลายคนในฤดูกาลหน้านะครับหลังจากทีมต้องหล่นไปเล่นในลีกระดับที่ต่ำกว่านั่นก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองนะฮะในฤดูกาลหน้าเพื่อยังคงคุณภาพและพัฒนายกระดับผู้เล่นทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีต่อไปเลสเตอร์ ซิตี้เตรียมที่จะทยอยปล่อยผู้เล่นทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีที่เป็นแกนหลักคนสำคัญของทีมหลายคนให้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษหรือลีกรองจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสัญญายืมตัวนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะจึงมีโอกาสที่น้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรน่าจะโดนปล่อยตัวไป ซึ่งตอนนี้เลสเตอร์ ซิตี้ได้ปล่อยสองแข้งเพื่อนของธนวัฒน์สู่ทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วทั้งจอชไนท์เซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบสาม ปีไปอยู่กับปีเตอร์เบอร์โลและโคดาซิวาแบ็กขวาอายุ ยี่สิบสอง ปีไปร่วมทีมลีกใหญ่ของโครเอเชียอย่าง เอ็น เอช เค สบินิตนะครับส่วนอีกคนนั้นก็คือทีกาโลเซลาเบล่านะครับแนวรุกทีมชาติแอฟริกาใต้ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ลงเล่นร่วมกับธนวัฒน์ที่ถูกตีข่าวว่ากำลังถูกสโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทีมดังในลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทัพเช่นเดียวกันในสัญญายืมตัวและตอนนี้การเจรจาก็ลุล่วงไปมากแล้ว ซึ่งเป็นที่คาดการณ์กันว่าน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจะเป็นหนึ่งในลิสต์ที่เลสเตอร์ ซิตี้ปล่อยตัวไปร่วมทีมในลีกอังกฤษโดยเฉพาะทีมในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพเพื่อโอกาสในการลงสนามและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครั้งสำคัญเพื่อโอกาสการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ ซิตี้ได้ในอนาคตโดยสัญญาของน้องกันกับเลสเตอร์ ซิตี้ยาวถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ฤดูกาลใหม่นี้เราอาจจะได้เห็นน้องกันลงสนามในเดอะแชมเปี้ยนชิพของลีกอังกฤษนะครับโอ้โห ก็ถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะฮะถ้าหากย้ายไปอยู่กับทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพก็จะมีโอกาสได้ลงสนามนะครับนั่นคือโอกาสแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งแต่ยังไงเชื่อนะครับว่าน้องกันยังเหลือสัญญาผูกมัดกับเลสเตอร์ ซิตี้คงจะ มีเป้าหมายนะฮะในการติดทีมเลสเตอร์ ซิตี้ชุดใหญ่ให้ได้นะครับสำหรับน้องกันเป็นกำลังใจให้น้องด้วยแล้วกันนะครับ โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดเปิดชื่อสองแข้งจอมทัพช้างศึกลุย ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับเตรียมทำภารกิจครั้งสำคัญในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกโดยทางสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี จับฉลากแบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งปรากฏว่า ทีมชาติไทยของพวกเราในชุด ยู ยี่สิบสาม ปีอยู่กลุ่ม เจ ร่วมสายกับมาเลเซียลาวและมองโกเลียโดยล่าสุดนะครับโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดกุนซือรักษาการทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุด ยู ยี่สิบสาม ปีเปิดเผยเต็มดึงสองแข้งนอกจากลีกอังกฤษอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับ มิดฟิลด์จอมเบสิกในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรเลสเตอร์ ซิตี้และเบนจามินเดวิดแนวรุกทักษะเชิงสูงจากสโมสรฟูลแลมมาเป็นแกนหลักของทีมในชุดนี้ ซึ่งผู้เล่นแนวรุกทั้งสองคนมีคุณสมบัติในการเป็นผู้เล่นในลักษณะเพลย์เมเกอร์จะเข้ามาเป็นแข้งจอมทัพคอยบัญชาเกมรุกให้กับทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะ ทางทีมงานสตาฟโค้ชไทยนะฮะรวมถึงกุนซือรักษาการก็ได้เริ่มเดินหน้าวางแผนกันแล้วโดยมีการวางโครงสร้างนักเตะที่เข้าข่ายเอาไว้บ้างแล้วนะครับรวมถึงผู้เล่นที่ยังอายุไม่เกินเกณฑ์ ตอนนี้ต้องรอการเปิดการแข่งขันก่อนทีมงานจึงขยันทำงานกันอย่างเต็มที่แน่นอนโดยทางทีมงานก็มีการเรียกนักเตะที่เล่นในต่างประเทศอย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากสโมสรเลสเตอร์ ซิตี้รวมถึงเบนจามินเดวิสจากสโมสรฟูลแลมที่เคยเล่นในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้มาแล้ว ส่วนในรายของนักเตะดาวดังที่ค้าแข้งในไทยอย่างสุพนัทเหมือนตารวมถึงผู้เล่นรายอื่นๆที่อยู่ในทีมชุด ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอินโดนีเซียรวมถึงผู้เล่นในทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียคราวที่แล้ว และยังอายุไม่เกินนะฮะพวกเขาก็อยู่ในข่ายด้วยเช่นเดียวกันสำหรับศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกถูกแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด กลุ่มโดยจะนำเอาแชมป์กลุ่มของทั้ง สิบเอ็ด กลุ่มเข้าสู่รอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติพร้อมกับเอาอันดับที่สองที่ดีที่สุดจากสี่ทีมจาก สิบเอ็ด กลุ่มรวมถึงอุซเบกิสถานเจ้าภาพในรอบสุดท้าย รวมเป็น สิบหก ทีมเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียต่อไปนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลเอเชียหลัง บี จี ปทุมแพ้กับอุนซันฮุนได เริ่มต้น หนึ่ง สโมสรไทยหนึ่งเดียวของอาเซียนรอบ สิบหก ทีม เอ ซี แอล คอมเมนต์ที่สอง สิบเอ็ด ผู้เล่นอาเซียนเจอกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นชุดใหญ่ฮุนซาน คอมเมนต์ที่สาม บี จี เล่นในแค่นี้ก็ไม่สมควรเป็นแชมป์ไทยลีกเลยนี่ไม่ใช่แชมป์ที่เรารู้จัก คอมเมนต์ที่สี่ไม่ได้เป็นผลเสียอะไรสำหรับ บี จี ยูไนเต็ด อยู่แล้วที่เล่นโดยไม่มีผู้เล่นชาวต่างชาติประสบการณ์ที่ดีได้เวลาพักผ่อนและเตรียมความพร้อมสำหรับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วโดยส่วนตัวผมคิดว่าเชียงรายยูไนเต็ดทำได้ดีกว่า บี จี ปทุมในแง่ของรูปแบบการเล่น คอมเมนต์ที่ห้า อุนซานแข็งแกร่งมาก บี จี แพ้แต่เข้ารอบนะ คอมเมนต์ที่หก แฟนบอลอาเซียนทุกคนคงรู้ดีอุนซานแข็งแกร่งกว่า บี จี ปทุมมากแค่ไหนอุนซานพวกเขามาเพื่อป้องกันแชมป์ คอมเมนต์ที่เจ็ด ชอบทีมสโมสรไทยอย่างบุรีรัมย์เมืองทองและเชียงรายเคยชนะทีมจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นมาก่อนแถมยังผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์อีกด้วยบุรีรัมย์ยังเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย เอ ซี แอล คอมเมนต์ที่แปดพวกเขาโชคดีที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะมีสองทีมจากอาเซียนอยู่ในกลุ่ม คอมเมนต์ที่เก้าขอให้โชคดีสโมสรไทย คอมเมนต์ที่สิบเวียดนามยังคงเป็นแชมเปี้ยนระดับโลก คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดขอให้พวกคุณโชคดีในรอบสิบหกทีมสุดท้าย บี จี ปทุมยูไนเต็ด คอมเมนต์ที่สิบสองอุนซานสู้ต่อไปพวกคุณคือความภาคภูมิใจของเคลีก คอมเมนต์ที่สิบสามบอลไทยดีกว่าฟุตบอลเวียดนามจริงๆด้วยความเคารพคอมเมนต์ที่สิบสี่ บี จี ปทุมผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมต่อไปให้ได้ นี่คือความคิดเห็นจากแฟนบอลอาเซียนนะครับก็แบ่งเป็นเกาหลีใต้และก็เวียดนามเป็นหลักนะครับก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็พ่ายแพ้ให้กับอุนซันฮุนไดไปนะครับ แต่ก็ยังผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับก็ยังอยู่ในเส้นทางการ สร้างประวัติศาสตร์ต่อไปนะครับสำหรับ บี จี ปทุมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับเป็นแฟนมีความรู้สึกกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับอย่าลืมกด Subscribe และก็กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินหาข่าวเช้าๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
One, two, three, four.